สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง <coughs> วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2567 แล้วมาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่เล่าเรื่องในการพยากรณ์ เราจะใช้ ไพ่ทาโร่ในการพยากรณ์นะคะ ชุดไพ่ชุดนี้คือกางไพ่ทาโร่ของอาจารย์เสรีกางไพ่ที่อยู่ในช่อง YouTube นี่แหละค่ะ เป็นลูกสาวของมาดามเอง ไพ่นี้เขาทำขึ้นเองนะคะ เรามาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2567 นี้ ผู้ที่เกิดวันเสาร์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่รู้ก็ขอให้ไพ่บอกออกมาด้วยเถิด ได้8ไม้เท้า8ไม้เท้าเขาบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงของการที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจอะไรได้อย่างรวดเร็ว มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆนะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์แล้วก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าถ้าคุณคิดที่จะทำอะไร คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจรวดเร็วแล้วประสบความสำเร็จตรงตามเป้าหมาย ตรงตามเป้าหมายไร้อุปสรรคด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ <coughs> 8ดาบ8ดาบเขาบอกถึงการที่เรียกว่าอย่าใจร้อน อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าใจเร็วด่วนได้ อย่าเขาบอกว่า8ไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงคนใจร้อนได้มาอยู่กับ8ดาบ ระมัดระวังคำพูดคำจาที่อาจจะรุนแรงเกินไปนะคะ หรือการตัดสินใจอะไรที่ ใจร้อนเกินไปไม่รอบคอบก็ต้องดูด้วย บางทีเราอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจรวดเร็วแต่มันไม่ขาดความรอบคอบ มันก็จะส่งผลทำให้คุณเดือดร้อนได้ ถ้าการตัดสินใจอย่างรวดเร็วไม่เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดข้อกฎหมาย ไม่เป็นอะไรที่มันเทาๆ คุณก็อาจที่จะรู้สึกอึดอัดใจกับการตัดสินใจผิดพลาด แต่ถ้าบังเอิญคุณไปทำอะไรที่มัน ไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรม ทำอะไรออกนอกลู่นอกทางทำอะไรแบบเทาๆนะคะ ตุกติกเกิดขึ้นระวังมีเกณฑ์มีคดีความได้สำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเอามาดูว่าไพ่จะบอกอะไรต่อสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ อย่าลืมวันเสาร์ปีนี้โลกาวินาศทำอะไรต้องระมัดระวังให้มากๆสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ได้ Magician Magician เขาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่รอบรู้นะคะเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็วเป็นคนที่เก่งรอบรู้หลายอย่างหลายทิศหลายทางเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเก่งก็จริงแต่ขาดความชำนาญนะเพราะเหมือนกับว่าไอ้นี่ฉันก็ทำได้ไอ้นั่นฉันก็ทำได้ไอ้นู่นฉันก็ทำได้แต่ความชำนาญเฉพาะทางมันจะไม่มีเกิดขึ้นดังนั้นนะไพ่จึงเตือนว่าทำอะไรก็ตามเก่งได้แต่ต้องเก่งแล้วให้เกิดความชำนาญด้วยนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณมีความมั่นใจในตัวเองในความเก่งคุณเป็นคนพูดเก่งด้วยโน้มน้าวคนได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงที่เชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปว่าตัวเราเก่งโดยไม่ฟังคำท้วงติงและห้ามปรามของใครย่อมที่จะเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นได้การผิดพลาดในที่นี้ถ้าเกิดเป็นการผิดพลาดที่ ล้มเองลุกเองได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดการผิดพลาดที่ว่า ล้มเองแต่เราอาจจะไปขอหยิบขอยืมความช่วยเหลือจากคนอื่นมาด้วยมันไม่ได้ล้มเองคนเดียวมันก็จะส่งผลเดือดร้อนส่งความอึดอัดใจให้กับตัวเราได้ด้วยเช่นกันไพ่ใบต่อมาได้อัศวินถ้วยอัศวินถ้วยเขาบอกถึงความกระตือรือร้นสักนิดนึงแต่ต้องบอกนะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะค่อนข้างมีเสน่ห์พูดเก่งคุยเก่งแล้วก็มีเสน่ห์ในการที่จะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนดังนั้นน่ะ <coughs> เรื่องความรักจะค่อนข้างที่จะดูโดดเด่นนะคะพูดเก่ง โน้มน้าวคนดีพูดแล้วก็ทำให้คนอยู่ใกล้ๆรู้สึกมีความสุขมันจึงทำให้จะมีเรื่องความรักเข้ามาถ้าโสดอยู่ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่โสดต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองให้มากๆการทำผิดหรือการที่คิดออกนอกลู่นอกทางหรือนอกใจคนที่เรารักอ่ะมันก็จะบางทีมันก็จะ ต่อให้เขายังไม่รู้ก็จริงแต่เราจะรู้สึกว่าคอยระแวงอยู่ตลอดเวลารู้สึกอึดอัดใจนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ยผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้าคุณโฟกัสเรื่องงานคุณต้องกระตือรือร้นให้มากกว่านี้นะคะเป็นช่วงของการที่ ดูจะอืดๆเฉยๆหรือแบบว่าเบื่อเซ็งๆงานไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะ <coughs> 8เหรียญ8เหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าทำอะไรให้มีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา8เหรียญติดกับ8ไม้เท้า กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลางานคุณจะล้นมือแต่ถ้าคุณเป็นอัศวินถ้วย มันจะทำให้คุณเนี่ยพลาดงานที่เยอะๆได้นะคุณกำลังมีเกณฑ์ที่จะมีงานเข้ามาเยอะโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานอีเวนต์ทำงานอะไรที่มันเป็นงานที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับบริษัทเนี่ย มันจะเป็นการที่รับจ็อบพิเศษอะไรก็ตามมีจ็อบพิเศษเข้ามาเยอะมากคุณต้องมีความกระตือรือร้นคุณถึงจะรับ ตรงนี้ได้หมดเมื่อรายได้ตรงนี้ดี งานตรงนี้ดีงานตรงนี้เยอะรายได้ก็ต้องเยอะตาม มาดูใบต่อมาจะบอกว่าอะไร ใบต่อมาบอกเทวดาเป่าแตร เขาบอกว่าชีวิตของผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้าก่อน เดือนก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาไม่ค่อยดี เดือนนี้จะเริ่มดีขึ้นชีวิตจะพลิกฟื้นนะคะ ชีวิตจะพลิกฟื้นและดีขึ้น จะมีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น แต่ต้องระมัดระวังชื่อเสียด้วยนะ เพราะว่าเทวดาเป่าแตรบอกถึงการที่เรียกว่าใครที่ทำอะไรสีเทาๆ ใครที่ทำอะไรตุกติก ไม่ตรงไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรม อาจจะถูกจับได้นะ จะถูกจับได้แล้วก็จะถูกตัดสิน ถ้าตัดสินในที่เนี้ย ถ้ามันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่คุณก็อาจที่จะมีคดีความเกิดขึ้น แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่อ่ะหยวนหยวนยอมยอมได้ คุณก็อาจจะหลุดออกจากงานแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์อ่ะมีทั้งโอกาสดีๆเข้ามา แล้วก็มีทั้งโอกาสที่ไม่ดีเข้ามาอยู่ที่การวางตัวของคุณ ใบต่อมาได้หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้ามีเกณฑ์ของการที่จะต้องได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ที่ดี และประสบความสำเร็จอย่างอาจจะมีโครงการใหม่ ๆ เข้ามา หรือเจ้านายหัวหน้างาน อาจจะมี เขาเรียกว่า งานชิ้นใหม่ที่จะท้าทายความสามารถของคุณ เอาเข้ามาแล้วถามว่าทำได้ไหม คุณทำได้และประสบความสำเร็จด้วย ในที่นี้ก็บอกแล้วหนึ่งไม้เท้าติดกับเมจิเชียน ทั้งพูดเก่ง ทั้งมีความสามารถ แล้วก็เอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี เป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของคุณด้วยนะ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของคุณอาจจะมาจากการงาน ใบต่อมาได้เก้าดาบเก้าดาบเขาบอกถึงการที่เรียกว่าในช่วงปลายปลายเดือนเอ้ยไม่ช่วงปลายหลังวันสักประมาณวันที่20ไปแล้วนะคะ สักประมาณวันที่20ไปแล้วเนี่ยคุณจะมีเรื่องเครียด เครียดแบบว่าหาทางออกไม่เจอโดยเฉพาะระวังบางคนจะเครียดเรื่องความรักนะ ระวังการมีรักสามเศร้าเกิดขึ้นสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้ว แต่ใครที่ไม่ได้มีครอบครัวมันเป็นจังหวะที่คุณมีเสน่ห์ดังนั้นระวังคนที่มีครอบครัวจะเข้ามาพัวพันกับชีวิตคุณแล้วทำให้คุณอะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้จะทำไงดี เช้ามาก็เครียดกับเรื่องนี้นะคะ แต่มันจะเป็นช่วงแค่ระยะเวลาหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายไปเอง ใบต่อมาได้เก้าถ้วย โอ้ เน้นเรื่องความรักมากเลย เขาบอกว่าถ้าเน้นเรื่องการงานคุณมี backup ที่ดีนะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์คุณมี backup ดีคอยหนุนหลังคุณอยู่ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องทำอะไรมาก คุณนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ก็มีคนเกรงมีคนย้ำ เกรงขามตัวคุณแล้วนะคะ เพราะว่าคุณดูดีมีอำนาจ <coughs> แต่ถ้ามามองเรื่องความรักบอกได้เลยว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมาก และใครที่ไม่พอใจในตัวตนของคุณ คุณก็ไม่แคร์ด้วยเพราะคุณถือว่ามีคนเข้ามาเยอะ ใครไม่พอใจอยากจะเดินออกก็เดินออกไป ยังมีอีกหลายคนที่พร้อมที่จะเลือกคุณนะคะ ดังนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เองอ่ะถ้า เก้าถ้วยเนี่ย ถ้าเราจะไปโฟกัสเรื่องงาน backup ดีมาก แต่ถ้าไปโฟกัสเรื่องความรัก ก็จะเจอคนเจ้าชู้มีเสน่ห์ก็ได้ หรืออาจจะเจอคนที่ เข้ามาทำท่าทำทางเหมือนจีบเราแต่พอ เข้ามาได้ลึกหน่อยปุ๊บ ก็จะไป เขาเรียกว่าเข้ามาได้ลึกหน่อยปุ๊บก็เหมือนกับการที่เรียกว่า ในขออภัยนะพูดเองงงเองเพราะว่ามันเบอร์ยาอยู่ ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาคุณนั่งเฉยๆก็มีคนเข้ามาดังนั้นคุณจะถูกมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่เมื่อกี้พูดอะไรผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะต้องเข้าใจว่าบางทีมาดามตอนนี้คือมาดามปวดหูข้างหนึ่งอยู่เพิ่งเป็นมาได้ประมาณ2วันแล้วมันกินยาด้วยแล้วก็หูมันจะอื้อๆอยู่ข้างหนึ่งมันเป็นหนองในหูเป็นได้ไงไม่รู้อาจจะสาเหตุมาจากที่ไอหนักๆในช่วงก่อนหน้านี้แล้วมันก็มาเป็นนะคะต้องขออภัยถ้าพูดอะไรผิดพลาดผิดเพี้ยนไป ในไพ่บอกว่า คนมองว่าคุณเจ้าชู้นะถ้าเรื่องความรักแต่ถ้าเกิดเรื่องงานเขาก็มองว่าคุณมี backup ที่ดีนะคะ เป็นช่วงที่ต้องรู้จักการ อ่อนน้อมถ่อมตนในที่นี้ก็บอกต่อให้คุณน่ะถูกมองว่าเจ้าชู้ยังไงก็ตามหรือคุณจะบอกว่าคุณไม่เจ้าชู้คนก็จะมองว่าเจ้าชู้แต่จริงๆแล้ว ถ้าคุณมีคู่ครองอยู่แล้วก็ต้องระวังตรงจุดนี้เพราะมันเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ต้องคุยให้คู่ครองเข้าใจนะว่าเขาเข้ามาเองเราไม่ได้ไปเล่นด้วยเพียงแต่ว่าถ้าเขาเข้ามาเองแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องงานเราก็จำเป็นที่จะต้องพูดต้องคุยแต่ถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาสนใจตัวเราเองเนี่ยเราอาจที่จะแสดงความชัดเจนได้ว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องความรักนะเราไม่ได้สนใจคนอื่นนะเรามีครอบครัวแล้วนะหรือถ้าเรายังไม่มีครอบครัวตอนนี้ฉันอยากจะยุ่งเรื่องงานฉันไม่อยากสนใจเรื่องความรัก ก็เป็นได้นะคะแต่ <coughs> ต้องบอกว่า ในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์บางคนต้องบอกว่าบางคนอาจจะเป็นที่หมายตาของคนเพศเดียวกันนะคะ อย่างพวก อะไรนะ LGBTQ ใช่ไหมไม่รู้พูดผิดพูดถูกถ้าพูดผิดต้องขออภัยแล้วบอกมาด้วยว่าเรียกอะไรกลัวจะเรียกผิด LGBTQ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นแหละนะคะอาจจะเป็นประมาณนี้ได้อ่ะใบต่อมาบอกว่า บอกถึงเด็กถ้วยโอ้ยยังไงก็พูดถึงเรื่องมีเสน่ห์ตลอดเลยเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์มันจะรอดไหมเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยความรักโดดเด่นมากเลยทีเดียวเป็นช่วงมีเสน่ห์มากเลยระมัดระวังเรื่องความรักระวังเรื่องการถูกหลอกด้วย ถึงแม้จะมี backup ที่ดีถึงแม้จะเป็นคนที่มีคนเข้ามาเยอะแต่คุณอาจที่จะพลาดท่าเสียทีกับคนที่เด็กกว่านะคะอาจจะเป็นคนชอบกินเด็กแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าชอบกินเด็กแล้วในที่นี้ มันก็จะกลายเป็น เหมือนกับว่าเราต้องไปคอย support เขาละหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาพ่อแม่เขาจะเอาเรื่อง มายุ่งกับลูกเขาได้ไง ลูกเขายังอายุเท่านั้นเท่านี้ กลายเป็นตกกระไดพลอยโจรเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเด็กนะ ถ้าเด็กมากเกินไปอย่าไปยุ่งนะ ต้องระมัดระวังสอบถามอายุให้มั่นเหมาะ บางคนโอ้ตัวเบลอเบล่าดูหน้าก็เป็นผู้ใหญ่แต่อายุนิดเดียวก็มีนะคะ ใบต่อมาได้ ราชินีไม้เท้า ราชินีไม้เท้าบอกถึงการมีเสน่ห์การพูดเก่งของคุณ แล้วชอบคนประจบเอาอกเอาใจด้วย เพราะฉะนั้น โดดเด่นมากจริงๆสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์คือเรื่องความรักนะคะ ใบ ต่อมาได้สี่ไม้เท้าโอ๊ย อะไรกันเนี่ย โดดเด่นเรื่องความรักจริงๆ แล้วมีเกณฑ์ที่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วมีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนนะ เรื่องความรักเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปที่หลัง ใบสุดท้ายสรุปว่า เดอะเอ้ยสองถ้วย โอ้โห อะไรเนี่ย วันเสาร์โดดเด่นเรื่องความรักมาก ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วต้องระวังนะ ต้องระวังและหักห้ามใจให้ดีๆเลย เป็นช่วงมีเสน่ห์มากจริงๆ เพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องงานดีกว่า เรื่องความรักรู้แล้วล่ะนะสำหรับคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้แต่งงานแหละ แต่ถ้าสำหรับคนมีคู่ระวังใจตัวเองให้มากๆนะ ระวังใจตัวเองให้มากๆ เพราะเป็นช่วงอ่อนไหว อย่าเคลิ้มอย่าคล้อยตาม หรืออย่าคิดว่าเอ้ยเล่นๆ ถ้าเล่นๆเมื่อไหร่คุณเครียดตายเลย บอกให้รู้ก่อน เพราะคุณจะต้องหาทางออกที่ดี หรือจะต้องมีคำพูดที่ดีกับคู่ครองของคุณให้ได้ หรือคุณจะต้อง จัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อยให้ได้ไม่งั้นคุณก็จะเครียดเองนะคะ ถ้ามาดูเรื่องการงานก็อย่างที่บอกการงานมีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน เพราะคุณมี backup ที่ดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งสูงๆงานอาจจะมีช่วงเป็นช่วงของการที่เรียกว่าไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ ต้องไปดูงานต่างจังหวัด หรืออาจจะทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว คู่ครองของคุณอาจที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะแต่บางคนอาจจะทำร่วมกันกับคู่ครองอะนะคู่ครองของคุณก็อาจที่จะ ไปทำธุรกิจที่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไป คุณก็มีเกณฑ์ของการที่จะต้องเดินทางไปหาอยู่บ่อยๆนะคะ หรืออาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่ถูกส่งไปดูงานตรงนั้นตรงนี้อยู่เรื่อยๆระมัดระวังความเครียดระมัดระวังเรื่องสายตาหน่อยนะ นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าการงานของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงต้นเดือน นะคะ การงานในช่วงต้นเดือนเนี่ยระวังเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจผิดพลาดการที่ทำอะไร ไม่ซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรมเนี่ย จะมีเกณฑ์ถูกจับได้แล้ว บางทีอาจจะถึงคุกถึงตารางได้นะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่ถึงก็อาจที่จะมีความรู้สึกอึดอัดถูกฆ่าโทษ ถูกจ้องจับผิดอยู่นะคะ แต่ทีนี้อย่างเรื่องการเงิน การเงินในที่นี้เขาบอกว่าการเงินเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีความกระตือรือร้นขยัน เพราะฉะนั้น ทั้งขยันทั้งกระตือรือร้น การเงินจะหนีไปไหน ก็ไม่หนีไปไหน แต่อาจที่จะไม่ได้เยอะมากจนเกินไป บางคนเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรธุรกิจเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ อย่างเช่น หาสินค้ามาขาย บางเดือนพอสัก1เดือน2เดือน3เดือน พอเราเริ่มคล่องเราเริ่มกล้าแล้วเงี้ย มันก็จะขายดีกลายเป็นว่าบางทีออกจากงานประจำนะ มาทำแบบนี้ดีกว่า เพราะมันได้เงินเยอะกว่านะคะ <coughs> มาดูตำแหน่งต่อมาความรักสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ในความรักสำหรับคนโสดกันความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่าไม่ว่ายังไงก็จะเจอความรักดีๆเข้ามา ถ้าในช่วงต้นๆเดือนยังเจอความรักไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านไป เดี๋ยวสักประมาณวันที่20ก็จะมีเข้ามาอีกจะมีเข้ามาอีกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกคนนั้นก็ได้ หรือเราจะไม่เลือกก็ได้ เป็นช่วงของการที่ จะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเนาะมันก็มีสิทธิ์ที่เราจะเลือกใครก็ได้ ถ้าเราเลือกใครแล้วเนี่ย ต้องดูว่าในช่วงต้นเดือนอาจจะไม่เจอคนดี แต่ช่วงกลางเดือนมาแล้วนะคะ จนถึงวันที่20 30เนี่ย บอกได้เลยว่าจะเจอคนดูดีนะคะ เป็นคนทันสมัย เป็นคน รักแล้วกล้าแสดงออก มันเลยก็ทำให้เรามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วตอนนี้ เป็นช่วงของการที่โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องความมั่นคงของครอบครัวอยู่นะ ส่วนสุขภาพให้ระวังโรคอ้วนนะคะ ระวังโรค ขออภัยไม่ใช่โรคอ้วน ให้ระวังโรคเกี่ยวกับสายตานะคะ ให้ระวังโรคเกี่ยวกับสายตา ให้ระวังโรคเกี่ยวกับ ความเครียด ซึมเศร้านะคะ ไบโพล่า แล้วก็ โรคอ้วนได้โรคอ้วนด้วยนะคะ โรคอ้วนด้วย ซึมเศร้า ไบโพล่า ระวังเกี่ยวกับช่องปากด้วยนะ อาจจะมีกลิ่นปากนะคะ ระวังการเป็นภูมิแพ้ แต่ไม่มีอุบัติเหตุนะ ต้องบอกก่อนว่าอุบัติเหตุไม่มีนะคะ ถ้ามาดูถึงเรื่องโชคลาภ โชคลาภในช่วงของเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนไม่มีนะ กลางเดือนก็ไม่มี เพราะฉะนั้นโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกา สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ไม่มีโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอย แต่น่าจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่อยากจะลุ้นก็ลองลุ้นดู แต่มาดามมองว่าไม่มีโชคลาภนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์แล้วค่ะ ใครเห็นว่าการอ่านไพ่แบบ อ่านเล่าไพ่เล่าเรื่องทำยังไงสนใจทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ว่าสนใจไพ่เล่าเรื่องนะคะ หรือ FC ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับFC นะคะ FC มาดาม เอ้ยไม่ใช่ FC ขอสำหรับใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัว ทัก inbox ไปที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครอยากจะเจอตัวมาดาม มาดามจะไปลงงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลพระราม 3นะคะ เซ็นทรัลพระราม3อยู่ตึกอยู่ชั้น 6 ไปนั่งดูดวงตั้งแต่ 10:30 น.ถึง 20 น.ใครสนใจไปเจอตัวมาดามได้ในวันที่ 25 ตุลาและวันที่ 5 พฤศจิกายน 2 วันนี้เท่านั้นนะคะ สามารถเจอตัวแล้วดูในราคาถูกด้วยแค่เพียง 299 บาท คุณก็เจอตัวมาดามได้แล้ว แล้วคุณก็ยังสามารถจับไพ่ด้วยตัวคุณเองได้ด้วย ใครสนใจไปที่งาน ใครอยู่กรุงเทพไปที่งานได้เลย วันที่ 5 พฤศจิกายน และวันที่ 25 พฤศจิกาและวันที่ 5 ไม่ใช่ ขออภัย วันที่ 25 ตุลาคม และวันที่ 5 พฤศจิกายน มาดามจำเดือนสับสนมากเลย ใครสะดวกไปวันไหน ใครอยู่กรุงเทพไปเจอกันได้ FC ที่เข้ามาสนใจไปเจอกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ